จะพิมพ์เล่มเดียวมีปัญหาหรือเปล่า 8.50 บาท
อะไรอีก50 บาท เผา ร้องไห้ไปแล้ว พี่โจ้ต้องเต้นที่เลข เอ้าไก่ย่างถูก
ไม้เสียบ ไม้เสียบ เสียบซ้ายเสียบขวา ร้อนจริง
โอ้ยครั้งหนึ่งในชีวิต คุณพี่โจ้ อะไรนะทีหลังอยากรู้ออกมา เยลลี่ เยลลี่9 บาทตรงไหนเนี่ย
ที่ไหน
ไหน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 
ไม่ได้เอาไปเสร็จ
อ่านออกไหมลูก ไหน
ปันดูป้ายที่ไหน9 บาท
ตรงชั้นมันบอกว่า9 บาทเหรอ ให้เพื่อนดู9หรือ10ในห้างขายเท่าไหร่
ในห้างในฟู้ดแลนด์ขาย9
เอ้ยมอบให้กับคุณพี่โจ้ไป เก่งมากอ่ะเกือบไปแล้วอ่ะ
เกือบไปแล้ว
พี่โจ้จ่ายวัดพี่โจ้ จ่ายวัดจ่ายวัด จะมา ไปจะไปใช้เลยลูกเดี๋ยวไม่เป็นหรอกให้โตแล้ว เต้นเต้น กูอยากให้ใจเต้นไก่ย่างถูกเผาโอเคไหมครับอ่ะไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผา
มันจะโดนไม้เสียบ มันจะโดนไม้เสียบ
เอ้า
เสียบตูดซ้าย
ซ้าย
เสียบตูดขวา
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆโอ้โหยังน่ารักมากครับนี่
ร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ใจเพิ่งไปลูก
นี่เขารักน้องนะ
คุณใจจะได้ของใคร
โอเค
ขอบคุณมาก
พี่ยาพี่ยาอยากรู้แล้วอันเดียวคำตอบเดียวกัน
พี่พีครับหลบหน่อยบาง
พี่ทัศน์10 บาทใช่ไหม ถ้าเฉลยภายใน1 นาที เหลือ9 บาท อ่ะรู้ละ ตาหนู อ่ะเอมอันนี้พี่เอมนะพี่เอมของแท้
ไก่ย่างถูกเผาไก่ย่าง
เอม
ทีทัศน์นั่งลงลูกทีทัศน์นั่งลง
เปิดดู คุณยายกัลยาณีผู้มีพระคุณของเรา
ออกไปแล้วเมื่อกี้เห็นเดินออกไปแล้ว
คุณยายมีพระคุณกับทุกๆคนที่นี่เลยนะลูกเห็นไหมไม่ว่ามันจะเกิน9 บาทหรือขาดก็ไม่เป็นไรนะ แกะ
ผู้แลนสองมาตรฐานป่ะครับ
นี่พ่อเต่าเดี๋ยวก็ไม่มีที่เรียนกันหรอก คนเราบางอย่างก็ลืมไปบ้าง อ๋อไอ้9 9จริง นางแบบข้างในเนี่ย9 9 9 เพราะแกบอก ย้อนหยวนนะ 9นกคุณนกอยู่ไหนครับ อ่ะคุณพ่อคุณแม่คุณนกนะครับคุณครูของโรงเรียนที่อยู่ที่สวนสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์เมื่อก่อนเราอยู่ ที่พันเด็กนะครับปิดอ่ะเรียกร้องจริงๆมันปิดทำไมก็ไม่รู้ครับ อ่ะคุณนก
ใจมากเลยที่เป็นปีหน้าได้ปีหน้าต้องได้ใช้แน่
อ่ะเปิดดู
เกินเกินเกิน
แล้ว อ่ะมันเต้นทั้งแม่ทั้งลูกเลย โอ
ตะห้วานนั่งลงตะหวาน
โอ้
โอ้ยยังไงก็เกินไม่ยอมไม่ยอม
เกิน ไม่
อ่านดู ปีใหม่นี้ ขอให้คุณแม่มนชนกสู้สู้ โอ้ยยังไม่รู้กันนะ ขอให้พี่หมวย โอ้โหเขาให้กำลังใจนะครับเนี่ย หัวเราะทั้งปี2555คุณนกอ่ะเป็นโอ้โหทุกอย่าง
อ่ะอันนี้ด้วย นี่
คุณครูการันตีว่า9 บาทแน่นอน
ดินสอเอาที่โรงเรียนมาโอ้
เดี๋ยวแดงไปเปิดบินดิว่าดินสอซื้อแท่งนี้มาเท่าไหร่
9 บาท เสื้อตัวนี้ที่เอามาใช้เนี่ยอายุ9 ปีตั้งแต่นกมาสอนที่นี่ปีแรก
อ่า
ต้องขึ้นหิ้งเลยอันนี้ขอบคุณค่ะ
มี
ก็อันนี้ไม่แบ่งได้เลยนะ อันนี้ดีว่าจะมีบางตัวที่เอามาเย็บมาฝาก หลายๆท่านตัวนี้เป็นตัวแรกที่ทำเป็นต้นแบบ
เกิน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 
ข้างล่างได้หมด
จะบอกว่าทุกอย่างนี้ไม่ได้ซื้อค่ะ
ขาด
เอาเร็วเร็วไม่กลัวแล้วเห็นไหม บอกไม่หมด
ทุกอย่างนี้ไม่ได้ซื้อปีนี้แต่ซื้อมาหลายปีมาแล้ว
มันมีค่าเสื่อม
ค่าเสื่อม9 บาท
มันมีค่าเสื่อม
ให้หน่อยเร็ว
เสื้อสีม่วง
ให้หน่อยเร็ว
มันดีดีตั้งใจ
ให้หน่อยเร็ว เดี๋ยวอยากได้แล้วนะอยากจะแกะแล้วนะ
แล้ว
เตรียม ไหนเตรียมจะเต้นไก่ย่างแน่เลย
เอา พัดจับ โอ้น่ารักด้วยพัดนะลูกอ่ะ9 บาทตรงไหนวะเนี่ย เกินแน่ น้องนิวเนี่ยเรียนตั้งแต่ตัวเท่านานนะเนี่ยโตเป็นสาวแล้ว
เกิน
แล้วมาเรียนเนี่ยคุณพ่อปั่นจักรยานมาซ้อนนะครับจักรยาน แล้วเอาขึ้นรถไฟฟ้า BTS มาเรียนตั้งแต่พี่พันเด็กแต่ตัวเล็กๆน่ารัก
ไม่มีก็ไม่เป็นไรใช่ไหม
ก็สุดท้ายไป สิงคโปร์คุณแหลมด้วยนะครับฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีท่าเต้นไก่ย่างถูกเผาที่เจ๋งเป้งมากเอ้าไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเอ้าอันถูกไม่เสียบเอ้าอันจะถูกไม่เสียบเอ้า ซ้ายเอ้าเสียบตูดขวาเอ้า จริงๆเลยจริงๆเลยจริงโอ้ ขอคุณแหลมกอดทีก่อนจะโตก่อน น่ารักมาก นะครับซ้อมมาอย่างดีซ้อม วิ่งวิ่งใหญ่วิ่งเอาของขวัญใหญ่เลย
ไปเปลี่ยนชุดเหรอ
ที่ไหน
ไปเปลี่ยนชุดเตรียมเล่นเลยใช่ไหม
อ้าวเกินอยู่แล้ว
แจกแจงบัญชีด้วยครับ
เปิด
อ๋อ
มา และมีสลิงแถมให้ต้นไม้กบแก้วเดี๋ยว คุณแหลมเป็นพยานให้เนี่ยไปซื้อ
อันนี้ฟรีนะ
อันนี้ซื้อฟรี เขาไม่คิดตังค์ ศูนย์อยู่นะ ต้นไม้เท่าไหร่คุณแม่
ต้นไม้อะค่ะเอามารวมแล้วแยกกันมูลค่าต้น9 บาทพอดี
ไม่อย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่ออย่าไปเชื่อ อย่าไปเชื่อกระถางนึงอะ10 บาท
ไม่ใช่
10 บาทเห็นอยู่
ครูมิตรครับประกาศมาตรการฉุกเฉินเลยครับ สั่งให้เดี๋ยวภาคที่บ้านทำแทนครับ
ใช่
ยึดพื้นที่เลยครับ
เห็นไหมเขาเขียนว่ากบแก้ว9 บาท ต้นนี้กบแก้ว
นี่ยูให้ครอบครัวแตกแยก ยิ่งหายากอยู่นะ อ้าวคุณนี่จับ
ไปไงล่ะ
ไม่ใช่ของสำหรับผู้ใหญ่
ลองดู อ่ะแกะ
แต่กบสีน้ำมีความหมายนะอธิบายความหมายตัวนี้ด้วย
แกะนี่ก่อน อ๋อลูกเฮียชัยก็จะเกิดปีมังกร ดีใจไหมลูกเฮียชัยจะเกิดนะดีใจไหมครับ เฮียชัยคือเฮียชัยจะแชร์ ชาจืดชืดนะรู้จักไหมครับ คนที่มาเสียงดังไวๆไวๆทุกครั้งนะครับรู้จักไหมครับ แม่งไม่มีใครรู้จักเลย อ้าว โอเครอดไปต่อมาโบ๊ทพี่โบ๊ทเหรอ ใช่ไหม พี่โบ๊ทเราใช่ไหมครับ พี่โบ๊ทมาพี่โบ๊ทไหนของพี่โบ๊ทอยู่ไหน เอาพี่โบ๊ทให้น้อง <coughs> นี่น้องทีนัทอยู่นี่
บอสหันหน้านี้
โบ๊ทหันหน้านี้โบ๊ทหันหน้าอ้าวจับของขวัญไว้จับของขวัญ พี่โบ๊ทตัวโตกูแหลมเยอะเลยอ้าวแกะที่ลูก ที่สุดของเรานะครับ เรียนกับเรามา4 ปีแล้วพี่โบ๊ทครับ พี่โบ๊ทเต้นไก่ย่างถูกเผาได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่ะไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาอ่ะ มัน อ่ะเสียบตูดซ้ายเอ้าเสียบตูดขวาเอ้าร้อนจริงร้อนจริงร้อนจริงเอ้า พี่โบ๊ท มันน้ำป่ะเนี่ย
บีมเหรอ
พี่โบ๊ท แฟนพี่โบ๊ทมาป่ะ พี่บีมอยู่ป่ะ อยู่ไหมอยู่ไหม น่าจะอยู่เหรอ อยู่หลังเกม นี่ดูท่าพี่โบ๊ท พี่โบ๊ทเป็นความหวังของคุณแหลมนะครับแล้วก็เป็นความหวังของคุณแม่เขาด้วย จากเด็กพิเศษคนหนึ่ง
เกิน หนังสือสวดมนต์หนังสือสวดมนต์
อ้าวไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเอ้าพี่โบ๊ทเต้นด้วยย่างถูกเผาเอ้าถูกเผาเอ้ามันจะโดนไม้เสียบเอ้ามันจะโดนไม้เสียบเอ้าเสียบตูดซ้ายเอ้าเสียบตูดขวาเอ้าร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงเอ้ามอบให้พี่โบ๊ทเก่งมากอ้าวตาพี่ แจ็คมาแล้วแจ็คกุ๊กกิ๊กแจ็คมาแล้ว
มันขายเย็น
แม่ลินไก่ย่างเลยดีกว่า ไม่ต้อง
ยาคูเนี่ยถ้าซื้อทั่วไปขวดละเท่าไหร่คะใครเคยซื้อ
6 บาท
6 บาทแต่ที่บ้านรับมีบิน
มีบินด้วย
5 บาท 10 5 บาท 50ขวดละ4 บาท 16แต่ว่ามีค่าน้ำแข็งด้วยจริงๆ
เป็น 8.32 บาท
มีน้ำแข็ง8 บาท 32มีค่าน้ำแข็ง
คุณแม่ เราเนี่ยเป็นเภสัชกรใช่ไหมครับ
เต็มที่เลย
เราสั่งยงสั่งยาผิดไม่ได้หรอกครับคุณแม่ฉะนั้นเนี่ยไก่ย่างถูกเอ้าไหนๆก็ร้องสาวสาวคุณแหลมจะเป็นเพื่อน แจ๊คดูกิ๊กแจ๊คเต้นแล้วแจ๊คเร็วแจ๊คแจ๊คเชียร์เร็วแจ๊คอ้าวพร้อมปั่นมาเร็วช่วยคุณแม่หน่อยแม้กระทั่งลูกมันยังไม่ช่วยเอ้าไก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูก เอ้าเสียบตูดซ้ายเอ้าเสียบตูดขวาเอ้าร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงเอ๊ะหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหอมแก้ม โอ้
อ่ะหอมคุณแจงหน่อยหอมคุณแจงหน่อย
หอมคุณแจงหอมคุณแจง
ไปหาอะไรหา
หอมคุณแจงลูกไปหอมคุณแจง โอ้โหซ้ายขวาด้วยนะ
แจ็คไปสวัสดีทุกคนหน่อยครับ
ไม่ได้นะ
คนก็ไม่อยู่อ่ะก็ต้องเต้นแทนคุณต๋อมดิ
ไม่เขียนแปะใช่ไหม
เอาเกินแม่ลินเต้น
ไม่
ใช่ใช่ ใช่ทอง9 บาทนี่ระบุราคาและจุดขาย
9 บาท
แบบเป็นเขียน9 บาทครับ
โอเค
แทนคุณต๋อมนภัสนภัสเอาให้คุณแจงนภัสเอาอะไรมาครับ หนังสือ
เกิน
หนังสือคุณแม่ทำคุณพ่อทำใช่ไหม คุณพ่อซื้อมาเท่าไหร่คะ10 บาทเชิญเลยค่ะ เรียบง่ายเรียบง่าย มันไม่โกหกหรอกคุณพ่อไปไหนเนี่ย มาเลยทั้งคู่เลยคุณพ่อมาเต้นด้วยเลยมา เตรียมกันยังไงเนี่ยไก่ย่างเอ้าเมื่อกี้หนูร้องเพลงโชว์ไปแล้วอ่ะพร้อม ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผาเอ้าจะถูกไม้เสียบเอ้ามันจะถูกไม้เสียบเอ้าเสียบตูดซ้ายเอียงไปทางได้เสียบตูดขวาเอ้าร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงเย้
ไม่ต้องลุ้นเหมือนกันทั้งบ้าน
เดี๋ยว กลับมาเรียงตัวให้หมดเลย
ทีทัศน์ครับ
ทีทัศน์มาทำพิธีหน่อยลูก อ้าวเนี่ยมอบให้ป้าแหม่มลูก มอบให้ป้าแหม่ม
หันมา หอมแก้มด้วยครับ หอมแก้ม
หอมแก้มหอมแก้ม พี่ทัศน์พี่ทัศน์และพี่ทัศน์ได้ยัง ได้ไปแล้วได้ไปแล้ว แม่แหม่ม
ต่อไปต้องเป็น
ใคร
ที่ยังไม่ได้จับ
ยังไม่ได้
ใครยังไม่ได้จับบ้างคะ
ที่ผิงมา นี่ ที่ผิงครับที่ผิงเอาอะไรมาจับครับ
ที่ผิง
ที่ผิง
ที่ผิงมานี่ครับ